โหนี่แสดงว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยคุณทักษิณ ไม่ชอบคุณเนวินเอาซะมากๆเลยนะเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ ถ้าถึงขั้นจะดึงพรรคประชาชนมาร่วมรัฐบาลน่ะ แต่กระแสการเมือง นะในระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน ในระหว่างสสระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยด้วยกันวันนี้เขาบอกว่ามันมีอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะคุกรุ่นจริงๆนะครับ ในการที่จะ พูดกันง่ายๆว่าเดินร่วมทางกันไปไม่ได้ตลอดรอดฝั่ง นายกก็ออกมาสยบกระแสข่าว นะครับในเรื่องของการปรับครม.นะว่าในช่วงนี้ยังไม่ได้มีการปรับแต่เมื่อวานเนี่ยเราวิเคราะห์มันไม่ได้ปรับช่วงนี้นะ แต่มันปรับหลังจากที่มีการ เขาเรียกว่าอะไร หลังจากที่งบประมาณปี69เนี่ยคลอดออกมาแล้ว หลังจากงบประมาณปี69เนี่ยคลอดออกมาถึงจะมีการปรับแต่ในช่วงนี้เราวิเคราะห์ชัดเจนมันไม่มีการปรับครม.อยู่แล้วถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องดูว่า งบประมาณปี69เนี่ย นะมันคลอดออกมาแบบ ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ ถูกต้องไหม ทีนี้มีงูเห่าไม่มีงูเห่าหรือไม่มียกมือสนับสนุนไม่ยกมือสนับสนุนนะ ในการผ่านร่างงบประมาณปี69หรือไม่อันเนี้ย นะครับ หลังจากงบประมาณปี69ก็จะมีการถกกันไงว่า ปรับหรือไม่ปรับ เพราะฉะนั้นนายกออกมายันเลยวันนี้บอกไม่มีการปรับสอดคล้องกับคุณหนูอนุทินชาญวีรกูลว่าไม่มีเหตุผลอะไร ที่เพื่อไทยต้องถีบ ภูมิใจไทยออกจากพรรคร่วมรัฐบาลเห็นไหมครับความเคลื่อนไหววันนี้เนี่ยโอ้โห ทั้งคนที่เป็นหัวหน้าพรรค เพื่อไทยอย่าง นายกรัฐมนตรี ทั้งคนที่เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอย่างคุณหนูอนุทินออกมาให้ข่าวเนี่ยพร้อมกันเลยสยบดราม่าว่างั้นเถอะ นะครับ สยบดราม่า นี่สยบคนในพรรคและคน ที่อยู่สังกัดพรรคอื่นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมานะครับปรากฏว่าพรรคการเมืองต่างๆเริ่มตื่นตัวขึ้น เริ่มขยับตัว เริ่มนะครับ ตระเตรียมในการส่ง ผู้สมัครสส ลงในปี 70 กันแล้วนะ วันนี้นะครับ เริ่มมี การเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นพรรค ร่วมรัฐบาลเองก็ดีนะครับ หรือฝ่ายค้านนะ อย่างพรรคประชาชน หรือพรรคอื่นๆเนี่ยตอนนี้มีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับ ว่าไอ้กลิ่นอายในการที่แบบโอ้โหหลังงบประมาณปี69เดือนหน้านี้เนี่ยนะฮะน่าจะมีการยุบสภาเกิดขึ้น เพราะความไม่ลงรอยของพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยนั่นทำให้รัฐบาลไม่สามารถอยู่ครบเทอมได้นะ เฮ้ยวันนี้เนี่ยข่าวมันออกมาเนี่ยนะแบ่งรับแบ่งสู้กันจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น ความมั่นใจ คือสิ่งสำคัญที่สุดคุณแอนสวัสดีคุณแผนสวัสดีคุณสุเทพนะคุณสรายุทธสวัสดีครับ นายกไม่เคยพูดอะไร ที่เป็นความจริงสักเรื่อง <laughs> คุณจูตี้บอกนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะ มาฟัง นะ <laughs> เชื่อไม่ได้ โอ้นี่นายกไม่มีเครดิตขนาดนั้นเลยนะฮะ นี่การวิเคราะห์ออกมาเนี่ย ไม่ว่าเป็นบรรดาผู้สมัครสสสังกัดพรรคไหนก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ขยับละ มีการขยับแล้วนะครับเพื่อเตรียมการเลือกตั้งในครั้งหน้าเขามองเลยนะครับว่าไม่น่าจะ อยู่ครบเทอม ไม่น่าจะอยู่ครบเทอม นั่นหมายความว่า4 ปีเนี่ยคงไม่ถึงนะครับ อันนี้หลายคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสสนักวิเคราะห์การเมืองเนี่ย ยังหาความแน่นอนในเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นพอมันเกิดข่าวนี้เกิดขึ้นมาเนี่ย ความมั่นใจต่างๆเนี่ยนะครับ ระหว่างขั้วการเมืองด้วยกันตกลงพรรคเราจะโดนขับไหม พรรคเรายังจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่าแม้กระทั่งข่าวออกไปยาวไปกว่านั้นนะครับข่าวออกไปยาวไปกว่านั้นว่าอะไรว่าคุณธรรมนัสเนี่ยน่าจะได้นั่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยแทนคุณหนูอนุทินเสียด้วยซ้ำร้อนไปถึงคุณนฤมลเลยฮะ ร้อนไปถึงคุณนฤมลนะรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะครับก็ออกมาปัดข่าวลือเลยนะว่าเฮ้ยมันไม่เป็นความจริงกับที่ ข่าวที่คุณธรรมนัสเนี่ย นะ จะไปนั่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยแทนคุณหนูอนุทินน่ะ ในกรณีที่ ถีบ พรรคภูมิใจไทยออกจากพรรคร่วมรัฐบาลแล้วนะ นี่ถึงขนาดนี้นะครับข่าวไปยาวถึงขนาดนี้จริงๆนะ วันนี้ก็เลยมีข่าวมีหน้าของคุณนฤมลนะ รัฐมนตรีเกษตรเนี่ยออกมา ปัดกันพลวันละเพราะอะไรมันคือรอยร้าว วันนี้พอแก้วมีรอยร้าวเนี่ยมันร้าวไปหมดเลยเห็นไหม มันร้าวไปถึงพรรคกล้าธรรม คุณนฤมล ยาวไปถึงคุณธรรมนัสพรหมเผ่า เช่นเดียวกันฮะวันนี้เนี่ยก็ร้อนไปถึงภูมิใจไทยและสมาชิกภูมิใจไทยวันนี้เอากันง่ายๆหลังจากศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะครับ หลังจากการ ขึ้นไปพูด ในสภาของคุณชัยชนกชิดชอบเนี่ย วันนี้เนี่ยต้องประกาศคนหายแล้วนะ แล้วคุณชัยชนกนี้เงียบหายไปเลยนะครับตอนนี้ลูกของคุณเนวินเนี่ยเงียบหายไปเลย เพราะนี่คือรอยร้าวรอยที่แบบเห็นได้ชัดมากๆเลยนะ ใช่ฮะในระดับ เอาเรียกง่ายๆว่าเจ้าสำนักของภูมิใจไทยเนี่ย นะครับเจ้าสำนักของภูมิใจไทยเนี่ย เขาเป็นวันเสาร์ เจ้าสำนักของภูมิใจไทยเนี่ย เขายันไปแล้วนะว่าจะอยู่กับเพื่อไทย อยู่กับเพื่อไทยไม่มีการปรับ เก้าอี้มหาดไทยไม่มีการปรับเก้าอี้กระทรวงต่างๆที่อยู่ในโควต้าของภูมิใจไทยแต่อย่างใดไม่มีการปรับเปลี่ยน ออกมาเนี่ยนะสอดคล้องนะ ต้องพูดว่าสอดคล้องกับคำพูดของนายกรัฐมนตรีอย่างคุณอุ๊งอิ๊ง สอดคล้องเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสยบดราม่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นดราม่าในส่วนของการถีบภูมิใจไทยออกจากพรรคร่วมรัฐบาล หรือจะมีพรรคอื่นเข้ามานะครับเสริมทัพอย่างบิ๊กป้อมเนี่ยวันนี้ข่าวออกมานะครับ ในการประชุมใหญ่นะของพรรคพลังประชารัฐร้าวไปถึงบิ๊กป้อมฝ่ายค้านคุณคิดดูบิ๊กป้อมพูดว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไง วันนี้จะไม่กลับไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยเด็ดขาดโอ้โหนี่บิ๊กป้อมบอกว่าการประชุมใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณวันที่27ไหม27 เมษายนเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับ ด้วยแรงแค้นด้วยแรงอะไรก็ไม่รู้แหละ นะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบอกหัวเด็ดตีนขาด นะ เงาก็ไม่เหยียบหน้าก็ไม่มองวันนี้ไม่มีทาง ที่จะกลับไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยอีกต่อไปนะ <laughs> นี่พูดกับแรงแค้นด้วยอะไรก็ไม่รู้ล่ะ วันนี้เนี่ยบิ๊กป้อมเนี่ยเลือดขึ้นหน้าเลยพอพูดถึงพรรคเพื่อไทยนะ เนี่ยฮะ รอยร้าวกระแสเนี่ย มันก็มีข่าวบางมุมที่ชวนให้คิดนะ ว่าพรรคเพื่อไทยมีข่าวออกมาพรรคเพื่อไทยเนี่ยหลังจากที่ขับ ภูมิใจไทยออกไปเนี่ยอาจจะมีการดึงประชารัฐเข้ามา ซึ่งคนนักข่าวเนี่ยก็ต้องดอดไปถามบิ๊กป้อมนะ ว่าถ้ามีช่องในการที่จะให้กลับไปร่วมรัฐบาลเนี่ยบิ๊กป้อมน่ะ จะโอเคไหม ซึ่งบิ๊กป้อมบอกว่าอะไรบิ๊กป้อมบอกไม่ไปแล้ว ยังไงก็เข็ดแล้ว ไม่เอาอีกแล้วบิ๊กป้อมไม่ไปแล้ว เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้น พอมีการเคลื่อนไหวอย่างเนี้ย นะครับมีการเคลื่อนไหวอย่างเนี้ยมันก็เกิดแรงกระเพื่อม หลายคนก็ตั้งข้อสังเกต ว่าการที่รัฐบาลเนี่ย นะ จะอยู่ครบเทอมหรือไม่ครบเทอมหรือไม่ หลังงบประมาณปี69ออกมาเนี่ย เบ็ดเสร็จเนี่ยน่าจะเดือนหน้าเนี่ย หลังพฤษภาหลังมิถุนาเนี่ย นะครับ จะมีการปรับครม.หรือไม่หรือถ้าไม่ปรับนั่นหมายความว่าสยบรอยร้าวต่างๆได้ นะครับโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริงๆที่ผ่านมาคือข่าวลือทั้งหมด เพราะฉะนั้นการร่วมรัฐบาลของพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยนั้น ก็ยังคงต้องอยู่กันแบบครบเทอม นะครบเทอมหมายถึง4ปี จนถึงการเลือกตั้งครั้งหน้านั่นเอง เอาแล้ว สวัสดีพี่น้อยนะฮะสวัสดีคุณมณีนะครับ แล้วอย่างนี้โอกาสของพรรคประชาชนจะยังไงล่ะนี่ พรรคประชาชน กระแสพรรคประชาชนจะยังไงล่ะทีนี้เนี่ย ฮะ วันนี้เนี่ยเขาถกกันในกลุ่มพรรคการเมืองแกนนำกันทั้งหมดแล้วนะ แล้วก็มีคำถามเมื่อกี้ที่ค้างอยู่ใช่ไหม FC น่าจะไม่ใช่ FC ของพรรคประชาชนนะ ก็ถามมาเลย บอกให้พูดได้ด้วย ว่าสสพรรคประชาชนมีถึง150คนทำไมเงียบกริบเลยในสภาไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยไม่เหมือน มี150คนก็เหมือนมีสสไม่ถึง10คน ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนี่คือคำถามที่น่าสนใจนะ มีสสไม่ใช่มีคนเดียวนะมี150คนทำไมมันเงียบจังเลย นะครับมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะผมว่าก็แล้วแต่ก็มีการเคลื่อนไหว นะมีการเดินเกมในหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตึกเขาเรียกว่าอะไรอาคารอะไรนะประกันสังคม 7,000 ล้านอย่างเงี้ย นะ นะครับ 7,000 ล้านของสสไอ และหลายๆคนก็มองว่าวันนี้เนี่ย นะ150คนเนี่ย ในสภาเนี่ยนะครับเกือบครึ่งเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำอะไรฝั่งรัฐบาลได้เลยเหรออะไรประมาณเนี้ยนะฮะ ในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ผ่านพ้นไปแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอะยุทธศาสตร์การโรยเกลือของวิโรจน์ ลักขณาอดิศร จะสำเร็จไหม โรยเกลือไปถึงไหนแล้วพี่อำไพสวัสดีครับ นะครับคุณโทสสวัสดีฮะ โรยเกลือมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาฮะการเมืองตอนนี้น่าสนใจนะผมมองว่าต่อไปจากนี้ ตามไทม์ไลน์เลยนะ คอการเมืองที่ติดตามการเมืองเนี่ยติดตามกันอย่างใกล้ชิดจริงๆในเรื่องของการบท การลงโทษ นะครับ หรือบทในการพิจารณาของปปช.ในเรื่อง44สสของพรรคประชาชนซึ่งอยู่ประมาณนั้นจริงๆตอนนี้เหลือประมาณนัก ไม่น่าจะเกิน14 12ถึง14สส ที่ดำรงตำแหน่งสส ของพรรคประชาชนตอนนี้นะ ว่าจะโดน โทษการเมืองไหม นะปปช.จะชงเรื่องไปที่ศาลฎีกาไหม นะครับกรณี112ซึ่งถ้าโดนเขาจริงๆเนี่ย จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ของพรรคฝ่ายค้านนะ หรือของพรรคประชาชนนั่นเองอ่ะ เปลี่ยนแปลงยังไงอ่ะก็คุณเท้งเนี่ยหัวหน้าพรรคเนี่ยก็โดนไปด้วยนะ112นะครับ คุณไหมสิริกัญญาก็โดนนะครับ อันนี้แล้วแต่บุคคลนะเพราะพิจารณารายบุคคลนะครับ ว่าจะโดนปปช.เขา ฟันไหม คุณวิโรจน์ก็โดนอยู่ใน12 14สส ใช้คำว่า44สสแล้วกันจะได้ฟังง่ายขึ้น นะคุณเท่าพิภพก็อยู่ใน44สส คุณวิโรจน์อยู่ใน44น้องกายอยู่ใน44สส และหลายๆคนเลยฮะ ตอนนี้ถ้าไปทั้งแผง วิเคราะห์ต่อไปเลยนะครับโอกาสรอดมีไหม ของ10ผมใช้คำว่า12สสก็แล้วกันนะตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนบวกลบกัน1ถึง2สสที่อยู่ใน สังกัดพรรคประชาชนนะ คือถ้า12คนนี้โดนปปช.ชี้มูลจริง นะครับ ชี้มูลจริงโดนทั้งกระจุกเลยก็จะทำให้กระแสของพรรคประชาชนมันมีอยู่2ทางคือทำให้กระแสพรรคประชาชนเนี่ย นะมันวูบลงไปเลยเพราะระดับแกนนำโดนไป นะฮะหลายคนเลยทีเดียวทำให้กระแสตกลงไปสำหรับพรรคประชาชนที่กระแสตกอยู่แล้วเดิมทีเนี่ย นะครับอันนี้คือเวที่1กับเวที่2ทำให้ประชาชนเกิดความเห็นใจ ทำให้กระแสของประชาชนของพรรคประชาชนเนี่ย ปลุกกระแสความเห็นใจจากประชาชนอีกครั้งหนึ่งวูบขึ้นมาไม่ใช่วูบลงนะ วูบวุบขึ้นมาอีก ทำให้จุดกระแสติดก่อนการเลือกตั้ง นี่คือมี2เวจริงๆพี่น้องคิดว่าเป็นเวไหนฮะ มีคนถามต่อไปนะ ว่าระดับแกนนำของพรรคประชาชนถ้าโดนครั้งนี้เนี่ยโดนไปแล้วเนี่ยนะ ไอ้เจน4เจน5เนี่ย ที่จะมานำพรรคประชาชนเนี่ยคือใคร ก็ต้องมองที่เลขาพรรคล่ะ เลขาพรรคประชาชนคือใครตอนนี้เพราะโดยธรรมเนียมการเมืองแล้วเนี่ยนะครับเลขาพรรคก็จะเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค กลัวจะไม่เป็นแบบนั้นนะสิ <laughs> คุณหมิว เอาจริงนะ ดูประวัติศาสตร์การเมืองนะ ที่เกี่ยวกับ112ส่วนมากไม่รอดนะ ไม่ได้พูด เพื่อทับถมฝั่งใดและยกยอปอปั้นฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ แต่โดยส่วนมาก เอาแค่ข้องแวะข้องเกี่ยวกับ112เนี่ย มีอันเป็นไปหมดเลย มีอันเป็นไปหมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นยังไงฮะ ยังไงฮะ นี่มีคนชวนให้ร่วมครีเอเตอร์คืออะไรฮะ TikTok ผมทำไม่เป็นจริงนะ นะครับ อ๋อเชิญแขกรับเชิญมาคุยกันในห้อง <laughs> ผมทำไม่เป็นว่ะ พรรคประชาชนต้อง ไม่ตายประชาชนต้องเลือกประชาชนการเมืองใหม่ประชาธิปไตยใหม่ สวัสดีพี่อำไพนะฮะ ก็ยังต้องดูครับว่าแกนนำรุ่นต่อไปนี่คือใครแต่ถ้าบทวิเคราะห์ นะครับพรรคการเมืองมารยาทพรรคการเมืองเนี่ยก็อย่างคุณชัยธวัฒน์ใช่ไหม คุณเห็นไหมคุณพิธาเนี่ยหลุดจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคนะเลขาธิการพรรคคือคุณชัยธวัฒน์ก็เลื่อนขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคแทนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเท้งหลุดสสเท้งหลุดใช่ไหม ก็จะเป็นคุณสรายุทธ ใจหลักซึ่งเป็น เลขาธิการพรรคคนปัจจุบันนี้ก็จะขึ้นมานำทัพ แทนสสเท้ง พี่น้องคิดว่าไงบ้างครับ สวัสดีคุณเสรีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ อันนี้วิเคราะห์ทั้งฝ่ายรัฐบาลนะ และฝ่ายค้านนะเพราะเราจะวิเคราะห์ฝ่ายรัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้นะฝ่ายรัฐบาลตอนนี้เนี่ย นะเขาถกกันในเรื่องอะไรเขาถกกันในเรื่องว่า จะถีบภูมิใจไทยออกจากพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่ ส่วนฝ่ายค้าน ก็ติดชะงักเรื่อง112ว่าปปช.เนี่ยจะชี้มูลไหม12 ถึง 14 สส นี่วิเคราะห์ทั้งสองด้านเลยนะ เมื่อวานเนี่ยวิเคราะห์แค่เฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคเพื่อไทย แต่วันนี้เนี่ยสองด้านเลย นะครับ เพราะฉะนั้นในการปรับทัพ วันนี้ โดน12ถึง14 สสปปช.ชี้มูลเนี่ยถ้ากราวรูดไปเลยนะ คิดในทางที่แย่เลยนะ จะทำให้กระแสพรรคประชาชนเนี่ยวูบลงไปหรือไม่ พี่น้องมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ ไม่รู้ นะครับ ไอ้ส่วนยุบพรรคหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แค่หัวหน้ามากกว่า เราต้องแพ้ตลอดหรือ คือตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในชั้นปปชครับ นะครับ ถ้าปปชเนี่ยปปชก็บอกว่าภายในเดือนมิถุนาพฤษภามิถุนาก็เดือนหน้านี้แหละ ในเรื่องคดี44สสเนี่ย ไม่เกินมิถุนาจริงๆนะ จึงต้องเอามาพูดหลายคนหลายช่องก็เงียบไปแล้ว รอแค่วันโดนเชือดหรือวันขึ้นเขียง นะครับแต่ถามว่า แพ้เราต้องแพ้ตลอดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นสสดันเดือดร้อนแทนพม่า <laughs> คือต้องดูว่าปปชคนของใคร พอพูดไปอย่างนี้นะครับ หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยปปชมันจะคนของใครมันองค์กรอิสระ องค์กรอิสระปปชไม่ได้ขึ้นตรงกับใครปปชก็ย่อมาจากป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเป็นองค์กรอิสระ แต่ในการชี้มูล ความผิด ในเรื่องของสิบสนะ ก็ต้องมานั่งมองอีกว่าปปชเป็นคนของใครเนี่ยหลายคนก็ต้องตั้งคำถามนะใครให้กำเนิดปปชเอาใครให้กำเนิดปปชเอาเร็ว สวัสดีคุณชัดนิดานะครับสวัสดีจ้า ใครให้กำเนิดปปชครับ <laughs> ประธานปปชเป็นคนของใครอ่ะสุชาติใช่ไหมประธานปปชคนปัจจุบันอ่ะล่าสุดอ่ะ ที่ไปขอความช่วยเหลือจากประธาน สภาอย่างคุณวันมูฮัมหมัดนอมทา สุชาติเป็นคนของใคร แต่ก่อนผมคือกองเชียร์ตอนนี้ขอเป็น กองแข่งดีกว่าครับ พอพูดถึงปปชเป็นคนของใครนี่พูดไม่ได้เลย นะฮะ เอาถ้าปปชเป็นคนของฝั่งรัฐบาล นั่นหมายความว่า12 14สสไม่เหลือแน่กราวรูดแน่นอน อ่ะจริงๆก็ไม่เหลือล่ะ จะเหลือไว้ทำเสี้ยนอะไร ถูกต้องไหม แต่ถ้าปปชไม่ใช่คนของใครพิจารณาตรงไปตรงมาและชี้มูลใครไม่ชี้มูลก็ว่ากันไปตามรายบุคคลเนี่ยนะ น้องกายจะโดนไหมคุณวิโรจน์จะโดนคุณโรมจะโดนไหมคุณไหมจะโดนไหมคุณเท้งจะโดนไหม นี่ถ้าโดนหมดตามรายชื่อที่ผมพูดมาเนี่ยก็โอ้โหครับ นะก็ถือว่าเป็นการตัดกำลังพรรคประชาชนไปได้เยอะพอสมควรนะ นะฮะ เป็นคนของใครเป็นคนของบิ๊กป้อมเหรอเฮ้ยใช่เหรอ <laughs> คุณหมีงูเห่าโดน เดานะนี่ขนาดเดานะ ทั้งยวงเลย วันนี้ข่าวมันมาแบบกลิ่นไม่ค่อยดีอ่ะ คุณ ได้ดูข่าวดูบทสัมภาษณ์หรือการขึ้นพูดของคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์ไหม คุณตู่บอกว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยสงสัยขอโทษนะถ้าใครเชียร์ฝ่ายค้านนะสงสัยท่าทีของพรรคประชาชนเหลือเกินอ้าว ยังไงกันล่ะเนี่ย เหมือนมีความรู้สึกว่าอ่อนกำลังลง ดูน่ารักขึ้นอะไรอย่างนี้ป่ะ เห็นไหมเห็นบทวิเคราะห์ของคุณตู่จตุพรไหม ตั้งข้อสังเกตแล้วนะว่าวันนี้ทำไม คุณตู่จตุพรเนี่ยผมเล่าให้ฟังอีกพี่ตู่เนี่ยนะเขาก็วิเคราะห์ไปว่า พรรคประชาชนช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยดูเดือดนะดูน่ารักกับฝั่งรัฐบาลเหลือเกินหรือมีนัยยะข่าวลือว่าการจับมือกับพรรคเพื่อไทยและเฉดหัว พรรคภูมิใจไทยออกน่าจะเป็นเรื่องจริง อันนี้ ว่ากันไปตามข่าวนะ บทวิเคราะห์แต่ละคนแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนที่จะเชื่อนะ ผมไม่ได้บังคับให้เชื่อนะ แต่พี่ตู่ก็บอกว่า ช่วงนี้แผ่วๆไว้นะสำหรับประชาชนซึ่งเขาตั้งข้อสังเกตว่าไง เขาตั้งข้อสังเกตว่ามีสสไม่ได้คนเดียวนะแต่ทำไมไม่ปึงปังตึงตังบ้างเลย มีสสเกือบครึ่งสภา150คนทำไมมันดูเงียบเชียบเรื่องบางเรื่องชั้น14ไม่กล้าแตะเรื่องบางเรื่องอย่างเกาะกูดก็ดูไม่ดุเดือดเรื่องบางเรื่องในเรื่องของ ที่เกี่ยวกับรัฐบาลไม่ว่าจะเป็น ที่ดินเขากระโดงที่ดิน เขาใหญ่ ใช่ไหม โรงแรมของคุณหนูอนุทินอย่างเงี้ย คือท่าทีดูอ่อนมากๆคุณตู่จตุพรก็ นะคล้ายๆตั้งข้อสังเกตว่ามีซัมติงอะไรบางอย่างหรือไม่นี่น่ากลัวนะที่บทวิเคราะห์มาอย่างเงี้ยโดนด่าแหลกเลยสำหรับ FC ของพรรคประชาชนก็ทัวร์ลงกันมาเลย แต่มันเป็นสิ่งที่ต้องเอามาพูด นะครับและส่วนว่า FC ฝั่งไหนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ แต่วันนี้พอรอยร้าว มันมีให้เห็นจากคุณชัยชนกชิดชอบเนี่ยมันก็ผ่านไปหมดเลยคุณเห็นไหมพรรคพลังประชารัฐบิ๊กป้อมจะกลับไหมคุณนฤมลคุณ ธรรมนัสจะขึ้นเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยหรือเปล่า พรรคร่วมรัฐบาลยังคงรูปเดิมไหม พรรคประชาชนเห็นบอกว่ามีการคุยกันหลังไมค์จะจับมือร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยหรือเปล่าโอ้โหนี่นะฮะ จริงๆนะ สวัสดีครับตาเดือนพอดี เฟซบุ๊กมันโดนบล็อกครับมันก็เลยผ่านมาที่ TikTok ก็ไม่ได้ไลฟ์เลย นะครับตอนนี้มาปกติแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นบทวิเคราะห์นี้ให้น้ำหนักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ อยากจะถามว่าให้น้ำหนักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ในการที่พรรคเพื่อไทยจะมาจับมือกับพรรคประชาชน แล้ว FC จะว่ากันยังไง ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงแล้ว FC จะว่ากันยังไง <laughs> ไม่ว่ายังไง ออกความคิดเห็นบ้างก็ได้ แต่นี่เป็นบทวิเคราะห์และเป็นความสงสัยของคุณตู่จตุพรด้วย คุณตู่จตุพรสงสัยและได้กลิ่นทะแม่งทะแม่งจริงๆผมเลยหยิบยกออกมาพูดว่า มีความคิดเห็นยังไงบ้าง ในบทวิเคราะห์ของคุณตู่จตุพร ในจุดตรงนี้นะ กับท่าทีของพรรคประชาชนวันนี้เนี่ยมันชวนให้สงสัยหรือไม่ ว่ามีสส150คนนะคุณ150คนนี้เยอะมากนะพอที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะแต่วันนี้กลับกลายมี150คนนี่ตามความรู้สึกที่ผมวิเคราะห์นะจากคำพูดนะ ว่าเหมือนมีสสไม่ถึง10คนอ่ะมันทำอะไรทำให้เกิดทำให้รัฐบาลสั่นคลอนไม่ได้ทำให้รัฐบาลโอ้โห อย่าว่าเจ็บแสบเลยแม้กระทั่งรัฐบาลคันยังไม่คันเลยอะไรอย่างเงี้ย นะ เนี่ยคุณสมบัติบอกพี่ตู่เนี่ยก็พูดไม่ถูกเสมอไป นะ ว่าไงฮะสำหรับบทวิเคราะห์บางบทวิเคราะห์ ผมก็ชวนเอามาถามกันดูนะครับ เชื่อได้ไหม มีแนวโน้มไหมมีความเป็นไปได้ไหมว่า จะเกิดแนวโน้มในลักษณะแบบนั้น ฮะ <laughs> นั่นแหละฮะ ใช่ไหมย้อนไปที่ดิวฮ่องกง นี่พอพูดก็หาว่าโจมตีพรรคประชาชนอีก แต่มันต้องพูดนะมันสอดคล้องว่าดีลพรรคประชาชนที่คุณธนาธรเดินทางไป ที่ฮ่องกงตอนแรกบอกไม่ได้เดินทางแต่พอตอนหลังนักข่าวมาเช็ค flight เช็คตั๋วเช็ค timing เช็คเวลาประจวบเหมาะกันไปที่ฮ่องกงและเหมือนกับว่าจะไปคุยกับคุณทักษิณเสียด้วยซ้ำ นักข่าวก็จับโป๊ะได้ ว่ามีการไปคุยกันจริงแต่ตกลงกันอย่างไรนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งก่อนการเลือกตั้งปี66จำได้ไหม ก็ออกมาปฏิเสธกันพลวันนักข่าวก็ไปไล่ไทม์ไลน์ไปเช็คตั๋วเที่ยวบินของคุณธนาธรตรงกันหมดเลยไปฮ่องกงจริงๆนะครับ นี่มันก็ เป็นบันไดในการวิเคราะห์ของคุณตู่จตุพรหรือไม่ นะว่าวันนี้มีดีลสส150คนใครจะเกิดไม่เกิดอยู่ที่คุณธนาธรคนเดียว นะว่าจะจิ้มใครให้เกิด มิฉะนั้นเนี่ย นะวันนี้150คนทำไมสสเงียบกริบทั้งสภานี่คือบทวิเคราะห์แบบตรงไปตรงมาไม่เลือกข้างนะครับ นะ ส่วนพวกเราจะคิดกันยังไงก็แล้วแต่นะครับจะเชื่อไหมจะไม่เชื่อจะอะไรยังไงก็ลองคิดช้าๆครับไม่ต้องรีบการเมืองมีเวลาให้คิดเยอะมากเลย ไล่ไทำลายกันดีๆนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เอาวิเคราะห์ฝ่ายค้านเอาฝ่ายรัฐบาลวิเคราะห์แล้วมาฝ่ายค้านมั่งจะเอายังไง นะครับ เป็นไปได้เหรอดูเป็นไปได้ใช่ไหมหรือยังไง โหนี่แสดงว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยคุณทักษิณ ไม่ชอบคุณเนวินเอาซะมากๆเลยนะเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ถ้าถึงขั้นจะดึงพรรคประชาชนมาร่วมรัฐบาลน่ะ